มดแดงส้มเขาว่ากันว่ามาอยู่ที่พวงมะม่วงจะไม่มีเพี้ยจริงหรือ วันนี้ผมจะพาไปพิสูจน์ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองผมไปเจอหลักฐานในเรื่องของการที่จะนำ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองผมจะพาไปพิสูจน์กันนะครับว่ากับคำที่เขาบอกมาว่ามีมดแดงมาอยู่ที่พวงมะม่วงจะไม่มีเพี้ยจริงหรือ วันนี้เราจะพาไปพิสูจน์นะครับสำหรับการที่เราพบมดแดงส้มนะครับที่พวงมะม่วงว่ามันจะไม่มีเพี้ยตามที่สมาชิกเนี่ยเขามาบอกไว้ในคอมเมนต์วิดีโอไหมเพราะว่าผม ต้องการหาหลักฐานนะครับมาเพื่อเอามาแชร์ให้ดูว่าการเข้าใจผิดหรือการที่มองว่าเขาบอกต่อกันมาเนี่ยมัน เป็นเรื่องดีแต่ถ้าเกิดเราฟังแล้วเราไม่พิสูจน์เราไม่หาข้อมูลเรายังไม่เจอนะครับเราอย่าไป บอกกับคนอื่นนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่วันนี้เองผมอยากมาพิสูจน์เพราะว่าผมไปเจอหลักฐานมาที่สวนของพี่ที่รู้จักกันนะครับว่า พวงมะม่วงของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยมดแดงพอเราเข้าไปดูใกล้ๆนะครับเราก็จะพบว่ามดแดงเนี่ยมันกำลังทำงาน โดยการทำงานของมดแดงก็คือจะเป็นพี่เลี้ยงในการเลี้ยงเพลี้ยอยู่ที่ ผลมะม่วงนะครับหรือที่พวงมะม่วงต้องถามว่าเพลี้ยที่เข้ามาอยู่ ที่พวงมะม่วงเนี่ยมันมีเพลี้ยอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยที่เราจะสามารถเห็นได้ก็คือเพลี้ยแป้งนะครับสองก็คือเพลี้ยหอยซึ่ง2ตัวนี้เองเนี่ยมันจะเข้ามาดูดกินน้ำเลี้ยงที่ ก้าน ของที่ ลูกมะม่วงมันอยู่นะครับก็คือเป็นก้านที่มันเลี้ยงลูกมะม่วงอยู่ตรงนี้มันก็จะมาเกาะ ซึ่งเพลี้ย2อย่างนี้ก็จะถูกเลี้ยงโดยมดแดงส้มนะครับ โดยการเลี้ยงของมันเนี่ยมันมาเลี้ยงไปเพื่ออะไรแล้วมันได้ประโยชน์อะไรจากการเลี้ยงเพลี้ยของมันนะครับเวลาเราเจอว่ามดแดงส้มเนี่ยมันชอบไปอยู่บนต้นมะม่วง แล้วในช่วงที่ มะม่วงติดผลเนี่ยมันก็จะไปอยู่ที่ พวงมะม่วงจนเขาพูดกันว่ามดแดงแฝงพวงมะม่วงซึ่งมันเฝ้าพวงมะม่วง เฝ้าไว้จนมะม่วงสุกมันก็ไม่กินแต่ว่ามันกินน้ำหวานที่ออกจากตูดเพี้ยนะครับหรือว่าที่เพี้ยมันถ่ายมูลออกมาเนี่ยมันจะเป็นน้ำหวานน้ำเชื่อม มันจะไปกินตรงนั้นแทนนะครับนี่คือประโยชน์ที่มันมาเลี้ยงเพลี้ยเพื่อที่มันจะได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับเพราะว่าเพลี้ยดูดกินน้ำเลี้ยงจากก้าน ลูกมะม่วงของเรานะครับถ่ายมูลให้มดมดก็จะคอยเป็นพี่เลี้ยงโยกย้ายเพลี้ยไปตามจุดต่างๆเพื่อให้ เพลี้ยเนี่ยมันไปดูดกินน้ำเลี้ยง ของ ไม้ผลของเรานะครับพอถ่ายมูลมามันก็ได้กินอาหารของมันนะครับอันนี้ในการกำจัดว่าถ้าเราพบว่า ผลมะม่วงของเราเนี่ยในช่วงที่เราอาจจะเป็นก่อนห่อหรือ เป็น หลังจากติดผลใหม่ๆแล้วมันมีมดแดงส้มพวกนี้มาอยู่นะครับ มันก็จะมาสร้างความเสียหายให้กับผลมะม่วงเรากินจนกระทั่งลูกเนี่ยมันแคะแกนบิดเบี้ยวนะครับไม่ได้รูปทรงตามที่ต้องการ การกำจัดก็ง่ายๆครับสารที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นอะบาเมกติน อิมิดาคลอพริดอะซีทามิพริดพวกนี้สามารถที่จะมาพ่นได้ตอนที่เราใช้ในช่วงของเพลี้ยจักจั่นยังสามารถเอามาพ่นกำจัดเพลี้ยพวกนี้ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปซื้อสารอื่นมาเพิ่มนะครับถ้าใครมี สารที่ใช้อยู่ตั้งแต่ช่วงที่เพลี้ยจักจั่นเข้ามานะครับก็สามารถใช้ได้แล้วก็สารที่เป็นพื้นๆแล้วสามารถพ่นได้ก็เป็นพวกคาร์บาริล85ถ้ามีอยู่นะครับก็สามารถหยิบเอามาพ่นได้แต่ถ้าเกิดเจอเพลี้ยแป้งและจะรักษาให้มันตรงตัวเนี่ยก็ใช้สารไทอะม็อกแซมนะครับที่เป็นแบบเม็ดแบบผงเนี่ยสามารถที่จะมาผสมได้ซึ่งตัวนี้ไม่มีผลกระทบในเรื่องของใบอ่อนเพราะว่าเราอาจจะไปฉีดพ่นแล้วมันมีใบอ่อนอยู่ในต้นด้วยเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมันปลอดภัยไม่มีผลกระทบกับใบอ่อนนะครับหมายถึงว่าถ้าเราไปใช้เป็นสารที่มีน้ำมันส่วนผสมนี่บางทีไปเจอสารที่ มัน มีผลกับยอดอ่อนนะครับก็จะทำให้ยอดเนี่ยมันไหม้ยังไงก็ฝาก การที่เราเวลาจะไปซื้อเนี่ยถามคนขายนะครับว่ามันเป็นยาเย็นไหมสามารถฉีดพ่นช่วงที่ เป็นใบอ่อนได้ไหมอย่างนี้ครับก็ถามให้เข้าใจก่อนที่จะนำมาใช้นะครับแล้วก็ในการที่จะใช้สารเนี่ยก็อย่าลืม ใส่อุปกรณ์ป้องกัน เช่น หน้ากากนะครับถุงมือพวกนี้ก็เราใส่ให้ครบนะครับก็จะทำให้การทำงาน ในการกำจัดแมลงของเราเนี่ยปลอดภัยด้วยไม่เอาแบบเอาผ้ามาโพกหัวนะครับเหมือนที่เขาเอารถไปพ่นตามไร่แบบนั้นนะครับคือการทำแบบนั้นคือจะทำให้มัน สารเนี่ยมันเข้าไปในร่างกายอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองหรือแพ้ได้นะครับถ้าเกิดให้ดีก็คือหาแมสที่สามารถป้องกัน พวกละอองพวกนี้เข้ามา เข้าสู่ร่างกายก็จะทำให้เราเนี่ยใช้สารได้อย่างปลอดภัยแล้วก็กำจัดแมลงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับวันนี้ก็พาไปพิสูจน์แล้วก็ มาบอกกันนะครับว่าจริงๆแล้วการที่มดแดงมาอยู่ไม่ใช่เรื่องดีนะครับเราต้องทำการกำจัดออกเพราะว่ามันส่งผลเสียต่อไม้ผลของเรานะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตาม คลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ